เติ้ลที่ปรึกษาการขาย Ford IMA สาขากำลังพึกนะคะ วันนี้เติ้ลมาพบกับเจ้าตัว XL Plus 4 ประตู ราคา 752,000 บาท มาดูกันค่ะว่าลูกค้าออกรถคันนี้ไปแล้วได้ของแถมอะไรบ้าง อย่างแรกเลยชุดกันชน F Spider พร้อมอักษร FORD สีขาวตัดขอบดำนะคะ สกูเตอร์ทรงฟิต และสีขาวตัดดำด้านนะคะ ไฟหน้ามัดแตงเต็มระบบ พร้อม blue eye สีฟ้า มาค่ะ ซุ้มล้อ 6 นิ้ว พร้อมยางออฟโรดมอนเตอร์ AT3 กับแม็กขอบ 16 เท่ๆไปเลย ภายในนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดง เป็นไงสั่งทำให้ลูกค้าพิเศษเลย พร้อมจอ Android 9 นิ้ว และกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้ด้วย ยังไม่หมดนะ สติกเกอร์สัตว์โฟนเรนเจอร์รอบคันค่ะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลย roll bar TTY Off Road เหล็กทนทานแน่นอน ไฟท้าย LED ตัว C โคมดำค่ะ กันชนหลัง Outlander พร้อมห่วงแดงสองห่วง เป็นไงคะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ถูกใจใครสามารถติดต่อมาหาเราได้ที่ Ford IMA สาขากะลาคึกนะคะ เติ้ลที่ปรึกษาการขายพร้อมยินดีและให้คำแนะนำหรือจะโทรมาหาเติ้ลเลยสายด่วน 0637454563 ค่ะ เติ้ลขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ